Boom Library presents the next era of modern trailer sounds. The new gold standard. In your face, cutting edge, ready to use.
คลิปทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณมาวินนะครับ จังหวัดระยองนะครับ สั่งกันมาเป็นครั้งที่สามไปแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ แต่ละตัวก็จะมีเลขการทดสอบนะครับ ผมจะทดสอบคุณภาพก่อนส่งทุกชิ้นนะครับ อ่า ลูกค้าจะได้ไม่ต้องกังวลเวลาขว้างแล้วไม่กลับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มีเลขตัวไหนบ้างนะครับ สามขาใหญ่เทรนเนอร์ครับ ความหนาหนึ่งมิล อี เจ็ดศูนย์แปดนะครับ สามขาใหญ่ Super Stronger ความหนาสามมิลระยะไกลนะครับ อี เจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ สองขาใหญ่เทรนเนอร์ อี หกเจ็ดแปดนะครับ สองขามินิเทรนเนอร์นะครับ อี เจ็ดสามศูนย์นะครับ ชมคลิปการทดสอบก่อนจะส่งกันเลยครับ อี เจ็ดศูนย์แปด ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ โอเค ผ่านครับ อี เจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ สามขาใหญ่ Super Stronger ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สีธงชาติครับ ไกลจริงกลับชัวร์ครับ ปุ๊บ โอเค หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับ หกเจ็ดแปด ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ กาแล็กซี่ครับ สะบัดข้อมือให้เกิดแรงยกนะครับ มาแล้ว โอเค หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับ อี เจ็ดสามศูนย์ ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ปึ๊บ อ่า หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับ สินค้าทั้งสี่ตัวทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพ ลูกค้าโอนตังเรียบร้อย เดี๋ยวทางร้านจัดส่งให้ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับ ให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับ กำหมัดนะครับ ต่อมานะครับ นิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับ จับอย่างไร ให้สังเกตที่เล็บนะครับ จับแค่โคนเล็บนะครับ จะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับ จับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับ จับหลวมๆนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ หรือแกว่งก่อน เอาความรู้สึกหลวมๆไว้ ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับ คล้ายๆปาลูกดอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับ การขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ แล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆ การหมุนรอบตัวเองเร็วๆ แล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ โอเคครับ
ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง